สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับครูแอลอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองวันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะเรื่องหลักการขับร้องและเฉลยใบงานวิชาดนตรีนะคะประจำเดือนธันวาคมอ่าเรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนเกี่ยวกับอะไรไปคะเกี่ยวกับ ประเภทของเพลงไทยเพลงสากลและเพลงไทยสากลกันแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะ สรุปสาระสำคัญในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องหลักการขับร้อง หลักการขับร้องแบ่งได้ออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะคะได้แก่หลักการขับร้องเพลงไทยเพลงสากลและเพลงไทยสากลนะคะต่อมา ประเภทที่สองคือการร้องเพลงประสานเสียงนั่นเองต่อมาประเภทที่สามคือการด้นสดนะคะการด้นสดก็คือการร้อง โดยการคิดเนื้อร้องขึ้นสดๆมีสัมผัสระหว่างวรรคและท้ายบทนั่นเองอ่ะนักเรียนมาดูหลักการขับร้องเพลงไทยเพลงสากลและเพลงไทยสากลกันนะคะ ก็จะแบ่งได้ออกเป็น สี่ ประเภทย่อยๆนะคะคือเปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามเนื้อเพลงนะคะข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการขับร้องเพลงให้ไพเราะนั่นเองนะคะจะต้องมีการเปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจนนะคะต่อมาข้อสองหายใจเข้าหายใจออกถูกต้องตามอะไรคะตามวรรคเพลงที่เราเลือกขับร้องนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสามการถ่ายทอดอารมณ์ที่สัมพันธ์กับบทเพลงข้อนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญในการขับร้องเพลงนะคะต่อมานะคะนักเรียนข้อสุดท้ายคือแสดงบุคลิกท่าทางที่เหมาะสม อ่าอันนี้คือหลักการขับร้องประเภทของเพลงไทยเพลงสากลและเพลงไทยสากลกันนะคะต่อมานักเรียนมาดูในส่วนของการร้องเพลงประสานเสียงนะคะ แบ่งได้ออกเป็นกี่ประเภทคะแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทนะคะคือได้แก่การร้องเพลงประสานเสียงแบบ ราวหรือการร้องแบบวนนั่นเองนะคะต่อมาสองคือการร้องประสานเสียงแบบอะไรคะ แบบแคนนอนคือการร้องพร้อมกันนั่นเองอันนี้คือในส่วนของการร้องเพลงประสานเสียงนั่นเอง ต่อมาการด้นสดก็คืออะไรคะนั่นก็คือการร้อง โดย คิดเนื้อร้องขึ้นสดๆนั่นเองนะคะมีสัมผัสระหว่างวรรคและท้ายบทนั่นเองมีการแต่งไว้ล่วงหน้าไหมคะไม่มีนะคะ อ่ะตัวอย่างของเพลงด้นสดก็แก่ได้ได้แก่เพลงฉ่อยนะคะเพลงแหล่ประเภทต่างๆนะคะอ่ะอันนี้ ในส่วนของหลักการขับร้องนั่นเอง อ่ะให้นักเรียนหยิบ ใบงานนะคะวิชาดนตรีนะคะ ในเรื่องของหลักการขับร้องนะคะมีอยู่ด้วยกันสองใบงานนั่นเองนะคะ อ่ะใบงานที่หนึ่งนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนขับร้องเพลงราวดวงเดือนแล้วบันทึกผลนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนได้ฝึกฝนเพลง ราวดวงเดือนกันไหมคะอ่ะนักเรียนร้องเป็นอย่างไรเรามาดูแบบประเมินผลการขับร้องเพลงกันนะคะ อ่ะคุณครูมีให้นักเรียนตอบคำถามอยู่ด้วยกันห้าข้อนะคะอ่ะนักเรียนมาดูแบบประเมินผลการขับร้องเพลงนะคะอ่ะข้อหนึ่งนะคะ การ ร้องเพลง การร้องตามเนื้อร้องเป็นอย่างไรคะดีพอใช้หรือควรปรับปรุง อ่าในที่นี้คือ ดีนั่นเองนะคะอ่านักเรียนให้ประเมินตามความเป็นจริงของเรานะคะว่าเราร้องเป็น อยู่ในลักษณะไหนนะคะต่อมาข้อสองการเอื้อนเสียง ดีพอใช้หรือควรปรับปรุงคะอ่ะดีนั่นเองนะคะต่อมาข้อสามการแบ่งวรรคตอนของเนื้อร้องเป็นอย่างไรคะดีพอใช้หรือควรปรับปรุงอ่ะดีนั่นเองอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะต่อมาข้อสี่การออกเสียงอักขระพยัญชนะเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องชัดเจนไหมคะอ่าดีอยู่ในระดับดีนั่นเองต่อมาข้อห้านะคะ การแสดงสีหน้าท่าทางเป็นอย่างไรคะ ดีพอใช้หรือควรปรับปรุงคะอ่ะอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นเองต่อมานักเรียนมาดูในส่วนของด้านล่างนะคะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ มีอยู่ด้วยกัน มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อนะคะ อ่ะข้อ หนึ่งนะคะเพลงที่นักเรียน ขับร้องเป็นเพลงประเภทใดคะเป็นเพลงราวดวงเดือนนั่นเอง อ่ะเป็นเพลงประเภทอะไรคะเป็นเพลงประเภท เพลง ไทยนั่นเองนะคะอ่ะเพลงไทยอ่ะนักเรียนเขียนเพิ่มไปนะคะ อ่ะเพลงไทยนั่นเองนะคะอ่ะให้นักเรียนเขียนชื่อเพลงและประเภทของเพลงใส่ลงไปนะคะ คุณครูอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะมันเป็น ปากกาเลเซอร์นั่นเอง อ่าต่อมานะคะเพลงที่ร้องเหมาะสมกับเสียงนักเรียนหรือไม่คะเหมาะสมเพราะอะไรคะเพราะมีเสียงนุ่มนวลเหมาะสมกับบทเพลงนั่นเองต่อมาข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนจะปรับปรุงการร้องเพลงของนักเรียนให้ดีขึ้นได้อย่างไรคะ จะปรับปรุงโดยการออกเสียงและแบ่งวรรคตอนในการร้องเพลงให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะนักเรียน ใบงานที่หนึ่งนะคะนะให้นักเรียนทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะใครเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูขอชื่นชมนะคะต่อมานักเรียนมาดูใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่สองเกี่ยวกับหลักการขับร้องเหมือนกันนะคะนักเรียนคำชี้แจงให้นักเรียนอธิบายลักษณะการขับร้อง เพลงประสานเสียงทั้งสองประเภทให้เรียบร้อยนะคะ การขับร้องเพลงประสานเสียงแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทดังนี้นะคะคือ คุณครูให้นักเรียนตอบคำถามสามข้อนะคะนักเรียนมาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งการขับร้องเพลงประสานเสียงหมายถึงอะไรคะการขับร้องเพลงประสานเสียงก็คือการขับร้องแบบหนึ่งนะคะที่มีผู้ขับร้องตั้งแต่กี่คนขึ้นไปคะตั้งแต่สองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะอาจร้องเพลงที่มีทำนองเดียวกันแต่ขึ้นต้นหรือลงจบไม่พร้อมกันนั่นเองนะคะอาจร้องพร้อมกันแต่มีทำนองเพลงหลายทำนองหรือหลายแนวโดยมีแนวใด เป็นทำนองหลักนั่นเองนะคะอันนี้คือความหมายของการขับร้องเพลงประสานเสียงนั่นเอง อ่าให้นักเรียนเขียนในส่วนของข้อหนึ่งให้เรียบร้อยนะคะต่อมานักเรียนมาดูข้อสองนะคะการขับร้องแบบอะไรคะการขับร้องแบบราวนั่นเองนะคะหมายถึงอะไรคะการขับร้องแบบราวก็หมายถึงการ ขับร้องแบบราวหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าอะไรคะแบบการร้องแบบวนนั่นเองนะคะหรือ เพลงวนนั่นเองนะคะเป็นการขับร้องที่มีผู้ขับร้องตั้งแต่กี่คนขึ้นไปคะตั้งแต่สอง คนหรือสองกลุ่มขึ้นไปนั่นเองนะคะร้องเพลงแนวทำนอง เดียวกันก็ได้นะคะแต่เริ่มต้นและจบไม่พร้อมกันนั่นเองส่วนจะร้อง กี่เที่ยวนั้นขึ้นอยู่กับอะไรคะ ขึ้นอยู่กับการตกลงของผู้ขับร้องหรือผู้ควบคุมนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ในส่วนของการร้องแบบราวนั่นเอง ให้นักเรียนทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของข้อสอง ต่อมาในส่วนของข้อสาม อ่ะการขับร้องแบบอะไรคะ แบบที่สองคือการขับร้องแบบแคนนอนนั่นเอง หมายถึงอะไรคะ การขับร้องแบบแคนนอนนะคะ หมายถึงเป็นการประสานเสียงโดยการขับร้องเพลงเดี่ยวตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ โดยการขับร้องไม่พร้อมกัน มีลักษณะการร้องคล้ายกับอะไรคะ คล้ายกับ แอคโคนั่นเองนะคะ แต่มีความยากกว่านั่นเองนะคะ เนื่องจากเสียงโน้ตตัวท้ายวรรค ไม่จำเป็นต้องมีความยาวพอดีกับอะไรคะ กับการขับร้อง ของแนวที่สอง จึงทำให้เสียงของแต่ละแนว สอดประสานทับกันนั่นเองนะคะ อันนี้ในส่วนของการขับร้องแบบอะไรคะ แบบแคนนอนนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองในรายวิชาดนตรีให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า อย่าลืมเข้ามาดูคลิปวิดีโอทำใบงานและทำแบบฝึกหัดในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และนักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะ ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ